เนี่ย
พี่สิงโตว่า
นัวเนีย
ครับพี่
จ๋างบอก
นัวเนียอันนี้โคตรก๊อดจกปูนโคตรก๊อด
ว่า อืม
เห็นไหมพี่สิงโตแบบกอดๆเลย
อืม อืมอืม
พามาจ่างไปไปด้วยยังไม่เกมเลยเนี่ย
ไม่ใช่เหรอเฟี้ยวเฟี้ยว
เกมมากเลยเออเออไม่เกมเลยถามมาจ่าง
ใช่อะ
โอเคโอเค
นี่เป็นสิบถุงแล้วเนี่ย
พี่ ลองไปไหมพี่จะรู้ว่ามันเท่แค่ไหนคันนี้
ไปปะไปปะไปปะ
ไม่เอาไม่เอา
ลองลอง
ไปปะไม่
สัก
ไม่เอา
เกมไม่เกมกูสัญญาไม่
ครั้งมึงจริงๆ
ไม่เอาไม่
เกม
จริงๆพี่จะรู้ว่า
เอาไม่เอา
ไม่เกม
มันเท่มากเลยนะคันนี้
ไม่เอา
ไปเร็ว
ไม่เอา
จริงๆพี่ไป
เอาจ่างกลับไงอ่ะจ่างก็ไปสยาม
เร็ว
เดี๋ยว
พี่พี่ไปส่งเจอที่สยามพี่ไปส่งน้องก่อน
อ่าไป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 
อ่า
นี่ได้ไปก่อนนะคะพี่ประจามพี่
ไม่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 
โอเค
ฮะ
คุยไปเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะต้องไป
ฮะฮะฮะ
เอาไปไปจก
จกปูน
ปูน
อ๋อไปจบปูเหรอ
อืม
ลองสักรอบไหม
ไม่พี่ก็ไม่ได้อะไรคือพี่ไม่ได้ถึงอะไรทั้งนั้นแหละพี่ก็พูดพี่ก็มาเดินมาหาเฉย
ไม่ ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะเป็นกขคไง
ไม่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 
ฮันแน่
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรใช่จริง
ไม่ไม่ไปจกก่อนไปไป
อ๋อ
อืม
ดูก่อนไปดูรถคันนั้นกัน
รถหายอีกแล้วอ่ะโดนขโมยอ่ะ
ใครอะมัม
พี่มาสวัสดีด้วยค่ะหูดับหรือ
ใช่มัมเปล่าอะ
หรือเปล่า
เปล่า
ทำไมผม
ได้ยินแล้วคะ
ผมเขา
ไม่ใช่มัม
ผมเขาเปลี่ยนสีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอ
อืมไม่ใช่มัม
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้า
อ๋อ พี่นักร้อง
ไม่ทำไม
ไม่มีเกมน้อง
ใช่เหรอ
เพราะพี่เกมไม่ได้เพราะว่าพี่ติดลบอยู่ห้าหมื่นสอง
ค่าอะไรวะ
ขโมยรถตำรวจสองรอบ พี่ติด พี่โดนบินอยู่ห้าหมื่น <laughs> ไม่มีเกมน้องเชื่อพี่
ฟังฟังฟังกูนะ
เออ
พี่ พี่โตฟังกูนะ ฟังกูนะพี่
เออว่าไง เชื่อ
เบา แล้วไปทำโอ้โหเราก็โอ้โหขยันจริงๆเลยนะ
ถ้าเกมนะ จริงด่าพี่ได้เลย
อ๋อ
คือพี่จกปูนออกมาให้พี่ก๊อตอ่ะ เราเนี่ยพูดรู้แค่นี้
ไหนอะ
จกเลย
เฮ้ยได้อะพร้อมนะเนี่ย
เอ้ยจกเลยจกเลยไม่
เฮ้ยโอเคไปดิไปดิ
ไม่ไม่ต้องพร้อม
ไปดิก็ไปดิ เฮ้ย
ยืนรอเลยยืนรอหิวข้าวไหมกินข้าวก่อนสักจานไหม
เฮ้ย
นี่ไง
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
ข้าวมาแล้วว้าว
นี่ไง
แต่ถ้ากูไปเอาคนอื่นไม่เกมเลยแต่ถ้ามามึงแล้วเกมเนี่ยคือต้องพิจารณาละต้องพิจารณา
อ่า คืออะไร ไม่ไม่เกี่ยวเลย คือคือมันมันอยู่ที่หลังเอ่อข้างไหนนะข้างหลังคนพวงมาลัยหลังพวงมาลัยคนหลังพวงมาลัยต้องพูดอย่างงี้
พิจารณาตัวมึงก่อน คันนี้ใช้แฮนด์คันนี้ใช้แฮนด์
เออใช่เหรอไปดิเอาไปดิ มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ตามสอง แปดสิบเมตร อุ้ยอุ้ยเหินเหรอเหินเหรอ ว้าว อ้าว
เฮ้ยมาเซเหรอ ไอ้เหี้ยเสียงมาเซ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ก๊อต
เอ้ยเขานึกว่าไม่ใช่เราเขาไม่น่าจะอะไรกัน เอ้ยเรารอดเหรอโอ้ยเหี้ยมาแล้วใครวะพี่ก๊อตเหรอ เอาแล้วก๊อตจี ก๊อตจีตามมาแล้วหนึ่งเสาไฟ ใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยโอ้โหปัดท้ายหลบจังหวะนี้ยังไง
สวัสดีครับ
ยังไงอุ้ยยังไง
พี่ก๊อตออกไป ออกไป ถอนไปเลย ไป ไอ้เหี้ยมันเอามาเสไล่ไม่โคตรเหี้ยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮียนี่มา
อุ้ย
ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
บอส บอสบอสดิวะ บอสบอสดิวะ บอสมาไม่รอดไม่รอดแล้วจริงๆไม่รอด
รอดรอดเลย
ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด โอ้ดียัน โอ้โดยสวัสดิ์โดยสวัสดิ์แล้วพี่โตยังไง ยังส่วนไหนเนี่ยส่วนไหนเนี่ยมอบไหมมอบไหม มอบไหมยังไง ยังไงเอาเอายังไง
เฮียชนได้หน่อย
อย่า
ชนได้หน่อย
มอบไหม
เฮียชนได้หน่อยเฮียชนได้หน่อยเฮียชนหน่อยเฮียชนหน่อย
มอบเถอะ มอบ มอบ มอบเถอะมอบ ผมว่าเราต้องมอบแต่ที่ก่อนที่เขาจะมากันเยอะ
เฮียชนได้หน่อยชนได้หน่อยชนได้หน่อย
เอาแล้วโอ้โหกว่าโอ้เอ็มซี เบาเบา เบา เบาพี่พี่เบาเบา เบา ยิงยิง ยิงรถทำไมอ่ะ พี่เอาพี่หนีไปเลยพี่หนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปก่อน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 
ขึ้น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 มึงขึ้นดิเร็วๆมึงขึ้น มึงขึ้นมึง
เอ็ม สี่ เฮียเขา เอ็ม สี่มาเลยวะ เขาอยู่วะ โอ้โห โอ้โห เอ็ม สี่ เอ็ม สี่มาเลยวะน่ากลัว โอ้โห กูไปก่อนกูไปจากตรงนี้ก่อนกูไปก่อน กูไปก่อนโอ้ยไปก่อน โดนโดนโดนแล้วไอ้เหี้ยโดนแล้วโอ้ยโอ้ยน่ากลัวเราจะขึ้นไปดีไหมเราจะขึ้นดีไหม เราจะขึ้นไปดีไหมเราจะต้องไปดู เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เสียง เอ็ม สิบหก เฮ้ยไม่ได้เราต้องดูเราต้องอยู่ในทุกเหตุการณ์ ไม่ได้
<laughs>
แม่นซะด้วย แม่นซะด้วย โอ้โห <laughs> แล้วไม่เรียกหมอ แล้วไม่เอาไปสอนอเลย ยิง มียิงซ้ำด้วย โอ้ย game over เลยกูไม่น่าขึ้นมาเลย โอ้โห สนุกสนุกคอนเทนต์คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์นะครับมันเป็นคอนเทนต์นะ สนุกสนุกนะครับ ดูให้สนุกนะ <laughs> มียิงซ้ำด้วย รู้แหละ รู้แหละ ขอบคุณครับพี่ยังรักผมอยู่ ขอบคุณครับพี่ ยิงซ้ำด้วยน่ารัก <laughs> ปูนถุงเดียวจับตาย <laughs> บอสได้หมดไอ้สองคนนี้แล้วเหรอ <laughs> ควัก เอ็ม สี่ ยิงแม่งเลย <laughs> นะคิดถึงบรรยากาศเก่าเหมือนกัน น่ารัก พี่อาร์ตเป็นคนน่ารักครับ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข นี่คือพี่อาร์ต รถบัสไอชิบหาย เดี๋ยว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว นี่อยู่ในคอมเมนต์ พี่อาร์ตสวัสดีครับพี่ <laughs> รถบัสอะยิงยางไม่แตกอะอ๋อ เอาออกเลยพี่เอาออก <laughs>
A few moments later.
มึงโดนตอนไหนโนเนีย
อืมจำไม่ได้พี่ผมถ้าผมขึ้นสะพานไปผมเห็นพี่สลบสักพักผมก็สลบเลยนั่นแหละใช่ตอนนั้นเลยใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ คอมมานโดจู่โจม
เรียบร้อย
อ่าขึ้น
ครับผมครับ ไส้เคลื่อนเลยเมื่อกี้ หาไส้เคลื่อนเลย